สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องเกาะแก้วออแกนิก มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาจ้างเขาเจ้าดำนา มื้อนี้นะเป็นมื้อที่สองพี่น้อง ที่ว่าเฮาจ้างเขาเจ้า ตอนนี้ก็ผู้ที่เขามาดำซอยเฮาเขาเจ้าก็เมือเบิดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานก่อนพี่น้อง <laughs> ว่าได้หลายส่ำใด มื้อนี้น่ะโชคดีพี่น้อง มันครึ้มแน่ฝนตกแน่แต่ว่าตกบ่แฮง ตกพอเป็นเม็ดใหญ่ๆพี่น้อง ตกมายิบมาย่อยมาพอดีแบบว่า มันเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อย เวลาดำไร่ดำนาน่ะถ้าแดดมันกล้าหรือว่าแดดมันแฮงน่ะพี่น้องมันสิเมื่อย แต่มื้อนี้โชคดี ฝนตกมาแล้วก็ท้องฟ้ามันครึ้ม แต่ว่าช่วงเช้าๆเนี่ยสิแดดแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่า ฝนมันสิมาช่วงยามแลง ปีนี้จั่งใดพี่น้องเบิ่งกาเบิ่งซอยกัน <laughs> อย่าคือกาตายนี่พี่น้องเพราะว่ามันถูกแดดประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เดือนหนึ่งเต็มๆที่ว่ามันแดดน้ำบ่มีจักดีเด้อพี่น้องคันยามฝนคือจั่งซี้นะแนมเบิ่งเนี่ยเต็มไร่เต็มคันหลายอีหลีน้ำแต่ว่าช่วงเดือน 5 หาเดือน 6นี่ช่วงนี้อะแล้งเกือบทุกปี เป็นมา3ปีเลยพี่น้อง บางปีก็จนคิดว่าสิบ่ได้ดำนาพู้นแหละ แต่ว่าบัดฮอดยามมันอีหลีมันก็ตกมาพี่น้อง จั่งซี้แหละฟ้าฝนก็บ่เคยถิ่มเคยปะชาวนา ตกมาช่วงนี้นาผู้ใดก็เริ่มแล้วแล้วพี่น้อง เขาเจ้าแล้วหลายคนแล้ว เพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็มีน้ำเขาเจ้าดำแก่ยาวมาแต่โดนๆแล้ว หลายคนก็แล้วได้พักผ่อน บางคนก็มาดำรับจ้างพี่น้อง ดำนาเจ้าของแล้วก็มาดำรับจ้าง พอได้เงินได้คำซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง <laughs> แต่เป็นผู้สาวผู้บ่าวก็พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน เพราะว่าบ้านเฮาน่ะงานหลักๆมันบ่ค่อยมีดอกพี่น้องมีแต่มีเวียกมีหยังแหละไปหารับจ้างก็พอได้ใช้แหละพี่น้อง พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อครีมทาหน้าเป็นผู้สาวก็มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเป่งน้ำพี่น้อง <laughs> เป่งน้ำนาไว้ท่าเขาเจ้ามื้ออื่น ดำมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ฮอดไร่รถไถแล้ว จากมื้อก่อนน่ะพู้นอยู่เทิงๆไร่ต้นกุงพู้นพี่น้อง เกือบๆว่ายังอยู่ครึ่งอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นะขยับลงมาฮอดพี้แล้ว มื้ออื่นว่าสิให้มันแล้วเลยพี่น้องคันมันสิเป็นไปตามคาด เมื่อยแล้วพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะ บ่แล้วจักเทื่อ <laughs> มื้ออื่นนะขอนำเขาเจ้าให้เขาเจ้ามาซอยอีก ให้มันแล้วเลย ตัวที่เป็นปัญหาก็คือไฮ่ตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง มันแบบ มันไฮ่ใหญ่ไฮ่กว้าง แบบเบิดกล้าหลาย เบิดประมาณ 80 มัดพี่น้อง ปีนี้นะทั้งจ้างดำทั้งจ้างหลก เพราะว่าอีพ่อลาวก็เมื่อย อีพ่อก็เมื่อย และอีแม่ก็เมื่อยพี่น้อง ยากงัว ยากนำงัว ดำบ่ทันได้ฮอดเที่ยงก็ต้องขึ้นมาย้ายงัวเบิ่งงัว เพราะว่างัวหลายเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นขี้โม้ดอกเรื่องงัวนี่มีอยู่ 10 กว่าโต ขายซื้อข้าวกินก็กุ้มปีพี่น้อง งัวนะ หลายอยู่ แลงๆจั่งซี้อีพ่อลาวเมื่อยมื้อนี้ ปกติน่ะสิเป็นเวียกอีพ่อ เพราะว่าเฮาน่ะสิไถอย่างเดียว ไถกับคาดอย่างเดียวพี่น้อง เวียกอีพ่อก็คือหว่านฝุ่น ฝุ่นที่ว่าเป็นขี้หมู แล้วก็เป่งน้ำออกจากไฮ่นายามมื้อแลงมาเลาะเป่งแล้วก็เลาะอัด แต่ว่ามื้อนี้ลาวถ่ายทอดวิชาให้เฮา ให้เฮามาหาเป่งน้ำ เป่งน้ำไว้ ไฮ่ใดสิดำลาว เพราะว่าถ้าน้ำเต็มคือจั่งซี้นะ เวลาเฮาไถแล้วก็คาดให้เขาเจ้าดำ มันบ่เป็นตาดำพี่น้อง มันแนมบ่เห็นต้นข้าว กล้าเฮามันสั้น กล้าน้อยกล้าสั้น เด้พี่น้อง แนมไปทางพู้น เขาเจ้าก็กำลังเอางัวเข้าคอก จูงมาแต่พู้นแหละพี่น้อง บ่อนที่ว่าบ่ทันได้ดำ เพราะว่าบ่อนผูกงัวนี่ก็พื้นที่จำกัด บ่อึดแต่ผู้อยากผูก <laughs> มันเป็นพื้นที่รวมพี่น้อง นาอัน จักนาไผแหละ บ่ได้ห้ามกันเด้อพี่น้อง อยากผูกนาผู้ใดก็ได้ อีแม่ลาวมาเอาตั่ง เอาไปเฮ็ดหยังตั่งนะ <laughs> อีแม่ลาวย้านเฮาบ่เก็บพี่น้อง ตั่งเอามาตั้งอันกระตุกน้ำ ตุกใหญ่ๆที่พี่น้องเห็น ตุก 20 ลิตรนะพี่น้อง เอามาไว้กิน ซื้อน้ำก้อนมาถอกใส่ สาวแปซื้อมาถอกใส่ แล้วก็ให้เขาเจ้ากิน เพราะว่าบางมื้อมันถืกมื้อแดดนี่ก็ฮ้อน ฮ้อนแฮงพี่น้อง ถ้าได้กินน้ำเย็นมันก็ชื่นใจ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พอเฮ็ดนะพี่น้อง <laughs> ฮ้อนๆมากินน้ำเย็น ถ้าฮ้อนๆกินน้ำฮ้อนนี่ก็บ่ไหว เดี๋ยวเฮาก็สิเลาะเป่งน้ำพี่น้อง เป่งไว้ดำมื้ออื่น มื้ออื่นบ่ฮู้เขาเจ้าสิมาหรือบ่พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็ดำแล้วก็บางคนเขาเจ้าก็อยากพักผ่อน คือเฮาน่ะพี่น้อง <laughs> ดำเมื่อยแล้วก็อยากพักผ่อน เพราะว่าสู้มาหลายหลายอาทิตย์แล้วพี่น้อง บางคนก็ดำเป็นเดือน 2 เดือน นามันบ่แม่นของง่าย เฮ็ดนานะช่วงที่ลำบากที่สุดก็คือช่วงดำนี่แหละพี่น้อง ตกเป็นช่วงเกี่ยวนี่ก็ชาวนาดีใจพี่น้อง <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่ามันเริ่มสิเห็นผลผลิตแล้ว ผลผลิตก็คือผลงานเฮานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดมา บ่ได้เบิดปีดอกเฮ็ดนา <laughs> แต่ว่าเฮ็ดโดนเติบอยู่ ເວົ້າເລື່ອງການລົງທຶນເຮັດນານີ້ກໍລົງທຶນຫຼາຍຄືກັນນະພີ່ນ້ອງ. ໄລ່ເບິ່ງແລ້ວນີ້ຂາຍເຂົ້າ ຖ້າຜູ້ໃດຈ້າງຫຼາຍໆແດ່ກໍຂາຍເຂົ້າທີ່ວ່າໄດ້ເບິດທົ່ງນະພີ່ນ້ອງ ແບບເກືອບໆສ່ຳກັບເງິນທີ່ວ່າເຮົາລົງທຶນໄປ. <laughs> ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບນາພີ່ນ້ອງ ນາຜູ້ໃດງາມກໍລົງທຶນກໍບໍ່ມີຄວາມສ່ຽງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຖ້າຄືນາເຮົານີ້ກໍເກືອບໆສູສີກັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ກັບເງິນທີ່ວ່າເຮົາລົງທຶນ ທັງຈ້າງ ທັງຄ່າລົດໄຖ ຄ່ານ້ຳໝອກນ້ຳມັນ ຄ່າ ຖ້າບາງປີກໍຄ່າປຸ໋ຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ປຸ໋ຍ ແຕ່ວ່າປີນີ້ອີ່ພໍ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ ເພິ່ນວ່າຊິລອງໃສ່ຂີ້ໝູລອງເບິ່ງ. <laughs> ແຕ່ວ່າຂີ້ກະເດືອນນະຫຼາຍໆ ຄືພີ່ນ້ອງວ່ານະ ມັນມີອັນພວກສັດພວກນີ້ ມັນເປັນພວກທີ່ວ່າມັນເຮັດໃຫ້ດິນມີປຸ໋ຍພີ່ນ້ອງ ເປັນປຸ໋ຍດິນ. ເພາະວ່າຂີ້ກະເດືອນມັນກໍຊິປັບຄວາມສົມດຸນໃນດິນ ເວລາມັນຊີຂີ້ດິນກໍຊິເຮັດໃຫ້ອອກຊີເຈນ ຫຼືວ່າອົກຊີເຈນເຂົ້າໄປຢູ່ໃນດິນ ກໍຊິເຮັດໃຫ້ພືດງາມພີ່ນ້ອງ. ຂີ້ມັນກໍຊິເປັນຝຸ່ນໃນໂຕ. ປີນີ້ກົບຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ <laughs> ກົບຂຽດຫຼາຍອີ່ຫຼີ ໄຖໄຮ່ໄຖນາ ໄຖໄປໄຖມານີ້ ພໍ້ແຕ່ກົບ. ນີ້ໂຕສ່ຳນີ້ ບໍ່ແມ່ນກົບປີນີ້ພີ່ນ້ອງ ສ່ຳໃດກະແທ້ບັດນີ້ ສ່ຳນີ້ <laughs> ກົບປີແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນອັນມາວາງໄຂ່ແລ້ວກະມັນຊິລີ້ຢູ່ນຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເວລາລົດໄຖມາ ຫຼືວ່າຄົນມາ ມັນກະຊິລິບລົງ. ແຕ່ບັດທີນີ້ເຮົາໄຖນານະ ມັນຕື່ນລົດນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະເຫັນມຸດຂຶ້ນມຸດລົງຢູ່ ແຕ່ວ່າຈັບໄດ້ກໍປ່ອຍໄປພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. <laughs> ດຽວຄັນເຫັນກໍຈຶ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ເຫັນຫຼືບໍ່. ທາງພຸ້ນແຄນດີ້ຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ ສະແປກັບເອື້ອຍກະແລງໆ ຄືຈັ່ງຊີ້ກະກ່ອນຊິເມືອບ້ານກະພວກຖ້ວຍບ່ວງອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຈ້າງຄົນກະໄດ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ກະລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ແລ້ວວຽກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກະເມືອອາບນ້ຳນອນພັກຜ່ອນເອົາແຮງພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນມາກະສູ້ຕໍ່. ເພາະວ່າຊ່ວງເຮົາດຳໄຮ່ດຳນານີ້ນະ ຄັນມັນບໍ່ແລ້ວກະຄືກັບກ້າງຄາຄໍນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ <laughs> ຄາຈະລໍຢູ່ ນອນກໍບໍ່ຢາກຫຼັບພີ່ນ້ອງ. ຄັນດຳນາແລ້ວແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ສະບາຍໂລ່ງໄປເບິດ. ເພາະວ່າເຮົາເຮັດວຽກອີ່ຫຍັງກະ ຖ້າຊິທຽບໃສ່ນະພີ່ນ້ອງ ຊາວນານີ້ ຊ່ວງທີ່ເມື່ອຍສຸດກໍຊ່ວງນີ້ແຫຼະ ເຮັດວຽກຫຍັງກໍບໍ່ເມື່ອຍເທົ່າດຳນາ. ດຳນາມັນໄດ້ເຮັດເບິດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ແຂ້ງຂາກໍຕ້ອງໄດ້ລຸຍຂີ້ຕົມ. ດຽວລໍລຸ້ນເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ໄປນີ້ເຂົາເຈົ້າຊິເຮັດແບບທັນສະໄໝບໍ່ ແບບວ່າໃຊ້ລົດຫວ່ານບໍ່ ຫຼືວ່າຊິແບບຢອດເອົາ ອາດຊິມີມາເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ ກະຊິຊ່ອຍແທນແຮງງານຄົນໄດ້ ເພາະວ່າແມ່ນຢູ່ເຮົາເຮັດແບບນີ້ມັນເປັນວິຖີຊີວິດ ແຕ່ວ່າເຮົາເບິ່ງໃນເບື້ອງເລິກໆກະລຳບາກພີ່ນ້ອງ.
แต่ว่าคนบ้านเฮานี่บ่แม่นย่องพี่น้องเขาเจ้าดุอีหลี ยกเว้นเฮา <laughs> ดุอีหลี คือกับคำสุภาษิตเขาเจ้าเว้านั่นแหละพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่มักเว้า ไปเหยียบหมามาเหยียบเขียด แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีนะพี่น้องเถียงใกล้กันนี่เขาเจ้าดุมันอีหลี ไปเหยียบหมาก็คือแบบเฮาตื่นแต่ดึกพี่น้องไปแต่เช้าๆหมาบ่ทันได้ลุกคนลุกก่อน ลงไปไถไร่ไถนาก่อน4 โมงเช้านี่เขาเจ้าลงเลยพี่น้อง เถียงใกล้ๆนะเขาเจ้าดำแล้วแล้วตอนนี้ แต่ว่ามาเหยียบเขียดคำว่ามาเหยียบเขียดนี่ก็คือเฮาไปเฮ็ดเวียกนะเฮ็ดจนค่ำจนมืดพี่น้อง จนกบจนเขียดออกย่างขึ้นมาเฮือนหรือว่าย่างเข้ามาบ้านเหยียบเขียด อันนี้ก็เป็นคำสุภาษิตลาวครับพี่น้อง เพิ่นแต่งไว้แต่โดนๆนะพวกนักปราชญ์อาจารย์เพิ่นแต่งไว้ แต่ว่ายุคซุมื้อนี่ก็ไปเหยียบหมามาเหยียบงูนี่ก็บ่ไหวเด้พี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นงูพิษนี่สิบ่เฮ็ดฮอดไร่ฮอดนาออนซอนพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิบ่ได้พากแล้วพี่น้องสิปาดงานไถนาแล้วก็เอ้ยสิอั่นเป่งน้ำไว้แล้วก็สิให้พี่น้องฟังเสียงเขียดตาแอกฮ้อง มีแต่นักฮ้องนะพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็มันบรรเลงอยู่ ปีนี้กบเขียดหลายพี่น้อง แต่ว่ามันเซาฮ้อง <laughs> มันสิฮ้องยามเวลาฝนตกมื้อใดฝนตกแหละเฮานอนน่ะได้ยินแต่เสียงกบจักฮ้องมาทางใดทางยาหลาย เดี๋ยวเราสิตั้งไว้แล้วก็สิไปเลาะเปียงน้ำพี่น้องให้พี่น้องฟังเสียง สภาพแวดล้อมนี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องเพลิดเพลินไปกับเสียงเขียดตาแอก <laughs>
เห็นว่าไอ้ลูกต้นมันนั่นไผ่แดงๆน่ะ
หือ
มันกกแดงๆนะเห็นบ่นี่บางกูลูกกาที่บนข้างหน้าที่
อืมๆจักหน่อยเราสิเบิ่ง
มันไผ่ไม่ได้ เพิ่งไล่แล้วมันแหงเบิดเลย
บ่เบิดดอก
เก่ามันแหงเบิดเลย
ฮะ บ่เบิดดอก ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ແບບບັນຍາກາດບ້ານເຮົາກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາ ຜູ້ໃດທີ່ວ່າເປັນລູກຊາວນາກໍອາດຊິຄຸ້ນຊິນກັบบรรยາກາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຫັນ FC ຫຼາຍคนก็เคยเป็นชาวนาตั้งแต่ยังน้อยพี่น้อง มักสิคอมเมนต์ว่าแบบภาพบรรยากาศแบบนี้แหละที่ว่าเคยใช้ชีวิตแบบตอนยังน้อยพี่น้อง <laughs> บางคนก็คอมเมนต์ว่าแบบเคยอยู่แบบนี้นะพี่น้อง ในช่วงอันประมาณ 40 หรือว่า 50 ปีที่แล้วพี่น้อง ก็แม่นอีหลีพี่น้อง แต่ละประเทศนะมันเดินตามหลังกันพี่น้อง คือประเทศที่เจริญแล้วก็สิมีประเทศที่ว่ากำลังสิเจริญ เดินตามหลังประเทศที่ก็เจริญแล้วพี่น้อง เดินตามหลังแบบใด เดินตามหลังแบบคือว่าหนึ่งทางด้านกับความพัฒนาเนาะพี่น้อง หรือว่าพวกอาคารบ้านเรือนต่างๆ สองก็คือการดำรงชีวิตพี่น้อง การใช้ชีวิต ประเทศที่เจริญแล้วนะสิเป็นไอดอลหรือว่าสิเป็นแบบอย่างให้กับประเทศที่ว่ากำลังเจริญหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นกำลังพัฒนาพี่น้อง หมายความว่าประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเขาเจ้ามักสิเอาประเทศที่ว่าพัฒนาแล้วนะเป็นแบบอย่างพี่น้องในการใช้ชีวิต ทั้งเครื่องของเครื่องใช้ต่างๆอิหยัง ทั้งวิถีชีวิต พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคือประเทศที่เจริญแล้ว แต่ว่าส่วนประเทศที่เจริญแล้วก็พัฒนาสิ่งใหม่ๆมาเรื่อยๆพี่น้อง มันสิเป็นแบบจั่งซี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าตามกันบ่ทันดอกพี่น้อง <laughs> ไล่หลังกันอยู่จั่งซี้แหละ ผู้เจริญแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้อง ผู้บ่ทันได้เจริญก็เดินตามหลังผู้ที่เจริญแล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเราอยู่แบบใดเฮ็ดแบบใดและมีความสุขก็เฮ็ดไปพี่น้อง <laughs> เพราะว่าความสุขมันบ่ได้วัดกันที่ว่าเงินน้อยเงินหลายพี่น้อง มันวัดกันที่ว่าเราใช้ชีวิตแบบพอเพียง หรือว่าใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบบ่ต้องแล่นนำยุคนำสมัยพี่น้อง มีอยู่มีกินหรือว่ามีใช้เราก็ใช้ไป ขออย่างเดียว อย่าให้มันขาดมันเคิน หรือว่าเพิ่นมักสิเอิ้นว่าอย่าให้มันตกเป็นหาด อย่าให้ขาดเป็นวัง คำสุภาษิต คือเรานี่สิว่าบ้านนอกก็บ่บ้านนอกปานใดพี่น้อง คือเรานี่อยู่แถวบ้านเรานี่มีส่ำนี้ก็อยากเบิ่งบ่อนที่ว่ามันเจริญกว่านี้พี่น้อง ส่วนพี่น้องที่ว่าใช้ชีวิตหรือว่าดำรงชีวิตอยู่ในบ่อนที่ว่าเจริญแล้วก็อยากเห็นธรรมชาติบ้านนาแบบคือจุดที่เราอยู่พี่น้อง หมายความว่าทุกคนน่ะมักแสวงหาในสิ่งที่ตัวเองบ่มี อีแม่เราว่าเห็นไข่แมงดานี่พี่น้อง แมงดานี่มักสิวางไข่ตลอด เบิดช่วงหน้าฝนนี่วางไข่ตลอด ฮอดยามเกี่ยวข้าวยังเห็นพี่น้อง แต่ว่าเห็นมันบ่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราสิงมเบิ่งพี่น้องว่าแม่มันอยู่หรือบ่สิงมหยอกๆเบิ่งดอกเพราะว่ากินหลายแล้วปีนี้ อยู่บ่บ่อยู่ได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่ทันเพิ่นไปก่อน เห็นหมุนยกๆๆๆในหญ้าไข่อยู่หม้องนี้พี่น้องแต่ว่าแม่สิอยู่แถวๆประมาณนี้เห็นมันหมุนหญ้าไปแล้วงมได้แต่ว่าเวลาแบบเราไปซูนกับโตมันเราก็สิตกใจคือกันเพราะว่าแมงดาเนี่ยมีพิษมันสิตอดพอแบบเรารู้สึกคันๆบ่ถึงขั้นว่าเจ็บปวดแรงดอกพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนก็คือสิบ่อยากถูกตอดเพราะว่าตอดแล้วมันได้เกาตลอดและมันก็สิไข้ผู้แพ้ก็อาจสิเจ็บว่าส่ำความรักเลยพี่น้อง <laughs> ผู้แพ้ก็อาจสิเจ็บแบบผู้ใดที่ว่าแพ้พิษแมงไม้เนี่ยก็สิเจ็บแรง <laughs> กะปีนี้ <laughs> ถ่ายพี่น้องเบิ่งยามใดก็ลักอายพี่น้องเอ้ยกะบ่งามอีหลีปีนี้ตอนตกใหม่น่ะงามงามแต่ว่าคือจั่งเราเว้าไปหลายๆเทื่อนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มันแบบมันแดดดนหั้นนะโหอันนี้คันเราบ่ป้านไว้นี่บ่ได้เลยพี่น้องขาดฝนตกมาแรงนี่อันนี้อีพ่อกับอีแม่แบบเราเป่งน้ำไว้ดนหั้นนะพี่น้องเป่งไว้ดนแล้วมันไหลทุกมื้อทุกมื้อแล้วมันสิค่อยเจือนไปเพราะว่านาเรามันเป็นนาดินทรายถ้าดินเหนียวนี่มันสิบ่เจือนโอ้ <laughs> คันนี่แหละพี่น้องที่ว่าซนกันมื้อนั้นนะอ้ายเราพาลูกเมื่อบ้านพี่น้องหมาน้อยแล่นนำหลังสองโต <laughs> กว่ามันสิแล่นนำหลังเจ้าของน่ะหมาเราน่ะมันแบบมันโหดนะพี่น้องหมาเราน่ะหมาผู้ใดมาใกล้ก็บ่ได้ไล่คบอย่างเดียวเด้แล่นไปใส่เลยคบเลยพี่น้องแล่นใส่แล้วก็หมาผู้ใดกายมาก็ย้านแบบสิว่าจั่งใดแบบเจ้าที่เจ้าถิ่นหั้นแหละหวงอาณาเขตนะพี่น้องหมาแต่ว่าหมาผู้อื่นก็คือสิบ่เป็นจั่งซี้ดอกอันนี้อยากออกแนวขวางๆแหน่จักหน่อย <laughs> ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຖ່າຍມາແບບຍາວໆເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຕັດພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຫັນບາງຄົນກໍຄອມເມັນມາວ່າ ຢາກເບິ່ງຄລິບບັນຍາກາດແບບຍາວໆ ແບບເຮົາເບິ່ງສັ້ນໆ ມັນບໍ່ເຕັມອີ່ມພີ່ນ້ອງ ກຳລັງແບບເພີດເພີນ ພັດຕັດຈົບຫຍັງກໍຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຮັບຟັງເບິດ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດຕາມໃຈຜູ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ປຸກເຮືອນຕາມໃຈຜູ້ຢູ່ ຜູກອູ່ຕາມໃຈຜູ້ນອນ ຈັ່ງຊັ້ນລະບໍ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເພາະວ່າ FC ກໍຄືຜູ້ທີ່ວ່າສະໜັບສະໜູນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເປັນຜູ້ໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາ ຖ້າບໍ່ມີ FC ເຮົາກະບໍ່ມີເຮົາໃນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນບໍ່? <laughs> ແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຖ້າບໍ່ມີ FC ເຮົາກະຊິບໍ່ໄດ້ມີພວກໂກໂປ ບໍ່ມີພວກອັນ ບໍ່ມີເງິນໃຊ້ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍອາໄສນຳ YouTube ເປັນຫຼັກລາຍໄດ້. ຖ້າບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເຮົາກໍບໍ່ມີລາຍໄດ້. ໂອ້ ແມ່ຕໍ່ ມີຮັງມັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮັງມັນຊິຢູ່ແຖວໃກ້ໆນີ້. ດຽວສຳລັບຄລິບນີ້ກະຍາວຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ກະຊິຂໍຕົວໄປກ່ອນ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຂໍກ່າວຄຳວ່າ ບາຍບາຍ.